ครับมากันถึงช่วงนี้จำได้อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องที่มีกระแสข่าวว่าคุณนุ้ยสุจิราเนี่ยตั้งครรภ์แล้วจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มีการ confirm จากเจ้าตัวนะครับรวมถึงแหล่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ที่ถ้าเกิดคุณอยากมีลูกเนี่ยลองไปขอดู
ค่ะเดี๋ยวเราจะเล่าคร่าวๆ
ครับผม นะครับมั่นใจนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องปิดครับผมได้ยินเสียงแว่วๆมาอย่างที่เล่ากันไปนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนอดีตนางสาวไทยคุณนุ้ยสุจิรานะครับตั้งท้องอ่อนๆแล้วแต่ยังไม่อยากพูดนะครับเพราะว่าอยากจะรู้ผลที่แน่นอนซะก่อนและก็ล่าสุดฮะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับคุณแม่คนสวยก็ควงคุณสามีครับประกาศข่าวดีนะครับโดยมีสื่อหลายสิบช่องเป็นพยานว่าเธอกำลังตั้งท้องทายาทเย็นตาโฟคนแรกได้3เดือนแล้วหลังจากพยายามใช้วิธีทางธรรมชาตินะฮะฉีดฮอร์โมนต่างๆแล้วก็เดินสายไหว้พระขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมและเจ้าแม่กวนอิมขอโทษครับแล้วก็เทพศักดิ์สิทธิ์ที่ฮ่องกงเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ
คือจริงๆอะนุ้ยไม่ได้บนนะแต่เพียงแต่ว่านุ้ยก็ไปทำตามขั้นตอนคืออาจจะต้องกลับไปไหว้เหมือนกันค่ะแต่ว่านุ้ยก็จะเลือกเป็นที่เดียวเพราะว่านุ้ยไม่อยากแบบสุ่มหลายๆที่แล้วก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วที่ไหนที่ไหนแน่ส่วนใหญ่ๆที่เวลาไปไหว้ก็คือจะไหว้ขอพรพระซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเอาขอจริงๆก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละค่ะที่เจ้าแม่กวนอิมริมทะเลที่ฮ่องกงคือจริงๆไม่เชิงบนนุ้ยโดนผู้ใหญ่บอกมาบอกว่าจริงๆเราไม่ควรบนนะคือนุ้ยเองบอกว่าส่วนใหญ่นุ้ยจะขอว่าถ้านุ้ยมีบุญได้เป็นแม่ใช่ไหมคะนุ้ยก็เหมือนกับจะเลี้ยงเขาให้เป็นคนดีนะคะแล้วก็ให้เขาแบบทำบุญแล้วก็ถวายให้ท่าน
รอบแรกไปไหว้ผิดหมดเลย
ส้มเน่าด้วย
เขาให้เอาส้มไป4ผล ให้เอากลับมากินให้หมด กินได้3ผลอีกผลหนึ่งเน่า
ขึ้นลาเราก็เลยมองหน้ากันว่า
ก็เลย
จะครบไหมเนี่ย <laughs> จริงๆ เราตั้งใจว่าจะรออีกสักนิดนึง
จริงตั้งใจจะประกาศวันตรุษจีน
ค่ะ
แต่ข่าวมันหลุดออกมาก่อนก็เลยต้องมาประกาศก่อนครับ
วันนี้ไหนไหนมีพี่ๆก็ถามมาเยอะแล้วนะคะแล้วก็ ไปถามคุณหมอแล้วนะคะว่าอายุครรภ์เท่านี้ได้แล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยนะคะก็มีความปลอดภัยแล้วก่อนหน้านี้ที่ยังต้องบอกใครไม่ได้เนี่ยเนื่องจากว่านุ้ยเองเนี่ย มีภาวะมีบุตรยากไม่ต้องปิดอีกแล้วก็บอกเลยเพราะว่าจริงๆก็อึดอัดเหมือนกันค่ะ <laughs> พูดจริงบางทีเราทำงานอย่างเงี้ยเราก็แบบ อันนี้ทำไม่ได้นะคะอะไรเงี้ยเขาก็งงเอ๊ะทำไมทำไม่ได้บางทีไปถ่ายแบบเงี้ยวิ่งหน่อยวิ่ง วิ่งไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็คือตั้งท้องได้นะคะก็เอาจริงๆก็3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าแล้ว
นะคะ ด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ
ก็หมอบอกถ้าเกิน3 เดือนก็มั่นใจประมาณ 90% แล้ว
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนนั้นอยู่หัวหินนะ
อืม
ไปดูตัวเทส เฮ้ย มันขึ้นลางๆ อ่านในเน็ตเขาบอกว่าเนี่ย ขึ้นลางๆ ก็แปลว่าติดแล้ว
แต่นุ้ยเนี่ย
วิ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปถึงชายหาดเลย
พอนุ้ยอยู่ตรงชายหาดเขาก็วิ่งมานุ้ยนุ้ยนุ้ยใช่ใช่นุ้ยก็อะไรเพราะว่านุ้ยเนี่ยเดิมเนี่ยนุ้ยเป็นคนตรวจก่อน เรานุ้ยก็เห็นว่ามันลางมากเลยอ่ะเราด้วยความเข้าใจของเราคือมันต้องสีเท่ากันสองเส้นถูกไหมคะต้องเข้มสิเราก็นึกว่าเฮ้ยอาจจะกระดาษเปียกน้ำ หักเหของแสงไม่น่าใช่
ส่งไลน์ไปหาคุณหมอ คุณหมอที่สนิทกันที่เมื่อก่อนหนุ่ยทำงานด้วย
ค่ะ
เขาดูบอกยินดีด้วยครับ
นุ้ยก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมออย่าเพิ่งยินดี <laughs> มันเป็นการหักเหของแสงได้กระดาษมันเปียกใช่ไหมเพราะมันขึ้นแบบลาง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 จริงๆ
อาการอะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าใช้ตัว test อะครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีหลายๆคนแบบน่ารักมากคือผู้ใหญ่ ทุกคนแบบน่ารักอ่ะ คือท่านก็รู้ว่าเราตั้งใจอะค่ะท่านก็จะบอกว่า เอาอันนี้ไปกินสิเอาอันนี้นี่อย่างเงี้ยนุ้ยได้กินทั้งยาจีนยาฝรั่งเพื่อนปอนก็บอกว่าตัว test อันไหนว่าแม่น test ไข่ตกอันไหนว่าแม่น จัดมา
กระเพาะปลาตัวเป็นหมื่นเอามาให้ต้มมาให้
แล้ว กระเพาะปลา อะไรอย่างเนี้ยค่ะไหนๆเราลองแล้วเผอิญว่าช่วงนั้นเป็นหวัดก็เลยแบบถ้าเราจะกินยาอะไรเนี่ยเราตรวจดีกว่าว่า เฮ้ยเพื่อความชัวร์เผื่อฟลุกว่าถ้ามีก็จะได้ไม่มาเสียใจทีหลังหรือไม่มานั่งกังวลทีหลังว่าหุยตอนนั้นเรากินยาอะไรไปแล้วเพราะว่าแค่ยาหวัดเองเนี่ยจริงๆมันก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันใช่ไหมคะยาบางตัวกินได้ยาบางตัวกินไม่ได้นั่นแหละค่ะก็เลยทำให้นุ้ยตัดสินใจ test ก่อนก็เลยเจอ
ว่า2 เดือนแรกไม่แพ้เลยเพิ่งแพ้เดือนที่3เนี่ยครับ
ใช่ คือแรกๆเนี่ยนึกว่าเป็นกระเพาะ มัน <laughs> แบบโอ๊ยแสบกระเพาะทำไมหิวโอ๊ยเที่ยงคืนทำไมหิวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแสบท้องก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอาการนี้มันคืออาการอะไรอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบกินบ่อยเป็นอาการที่คิดไม่ออกคือเบื่ออาหาร คือแบบ เห็นอะไรไม่อยากกิน ไม่นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรและที่สำคัญก็คือ กินอาหารไม่เหมือนเดิม คือสิ่งที่นุ้ยกินนุ้ยจะไม่กินเลยตอนนี้ คือเดิมเนี่ยนุ้ยเป็นมังสวิรัติใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คือไข่ไม่กินเลย
แต่กินหมู
แต่กินหมู
เลือกกินหมูเลือกกินเนื้อสัตว์เมื่อก่อนชอบกินชีส
ใช่
ชอบกินอาหารญี่ปุ่น
ใช
ตอน่นี้ได้กินปุ๊บไม่ไหวเกาหลีนี่โอ้โห แทบจะไล่ออกจากบ้านเลยได้ใครเอากิมจิเข้าบ้านเนี่ยผมส่วนใหญ่จะมีเวลาดูแลคือตอนช่วงเช้า ก็จะเตรียมอาหารเช้าให้ทุกเช้า
พี่นุ้ยอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คืออย่างที่บอกเมื่อกี้คือชอบกินอาหารใต้ ชอบกินอาหารรสจัด และกินได้แต่อาหารไทยเป็นแบบข้าวราดแบบข้าวกะเพรา ง่ายๆ ข้าวขาหมู หมูแดงข้าวหน้าเป็ด
เฮ้ยชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ด
ซึ่ง แล้วอยู่ดีก็กินฟาสต์ฟู้ดซึ่งไม่กิน <laughs> ชอบกินผักพื้นบ้าน ยอดมะกอก
ใบมะม่วง
ใบมะม่วงใครกินเรา
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใบอ่อนมะม่วงเหรอนั่นนะ
ไม่ใช่ใบมะม่วงหิมพานต์
อ๋อเออนะ ก็จริงๆได้ทั้งนั้นครับแต่ว่า ถ้าเกิดทางครอบครัวก็คงอยากได้เป็นลูกผู้ชายมากกว่า
ก็คนจีนคนไทยเชื้อสายจีนก็อยากได้หลานชายแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็ณตอนนี้ทุกคนก็แบบอยากให้แบบแข็งแรง
อืม
ครบ 32ดีที่สุด
อืม วางแผนจะมีสักกี่คนก็
นุ้ยกับปอนไม่เท่ากันนะคะ
<laughs>
นุ้ย2
อยากได้3 คน
ท้องอืดแทนสิคะ <laughs> ถ้าท้องอืดแทนนี่โอเคเลยอะพูดจริง
ดูแล้วอดอมยิ้มไปด้วยไม่ได้เนอะน่ารักอ่ะ
เป็นไงฮะน้องช่วงหลังนี้เรื่องการรับประทานของน้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมฮะ
อ๋อ หิวทุกเที่ยงคืนเลยอ่ะหิวหิวอ่ะ
จริงเปล่าแล้วเมื่อก่อนกินอะไรเดี๋ยวนี้ไม่กินเปล่า
อุ้ยเดี๋ยวนี้มีแต่กินเพิ่มไปกินเพิ่มค่ะโอ้
สรุปอ้วน
ใช่ เป็นโรคอ้วนไม่ได้ท้อง
ครับ เดี๋ยวเรา
อ่ะเดี๋ยวกลับมา Inside Asia ค่ะ
ครับ